สวัสดีครับผมนักพัฒกับโนกะนะครับ วันนี้จะพามาดูการใช้โดรนฉีดยานะครับลำที่เราเห็นนี่ราคา 350,000นะครับ ที่บินอยู่นี่นะครับ 1 ครั้งได้ 5 ไร่นะครับ ฉีดได้ 5 ไร่ ตอนนี้ยาหมดแล้วกำลังจะไปเติมนะครับ เกษตรกรยุคใหม่ เขาใช้กันแบบนี้แล้ว 1 ครั้ง 5 ไร่ แบตเตอรี่ก็ได้ 5 ไร่เหมือนกันนะครับ แบตเตอรี่ชาร์จใช้เวลา 20 นาทีต่อ 1 ก้อนนะครับ ตอนนี้กำลังไปเติมยานะครับ สักครู่เดี๋ยวเรามาดูกัน พี่ซื้อมาแพงไหมเนี่ย
302,000
320,000นะครับทำนากี่ไร่เนี่ยครับ
135 ไร่
อ๋อ 135 ไร่
น้องสาวของน้าของแม่แล้วก็ย่า สองตัว
อันที่เราเห็นข้างบนนี่คือเครื่องปั่นไฟนะครับ อันนี้ แบตเตอรี่ เดี๋ยวพี่เขาทำ พี่แบตเตอรี่มันหมดไวไหม
ก็ปกติก็ใช้หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบนี่ได้กี่ไร่เนี่ยครับ
ประมาณ5 ไร่
5 ไร่นะครับ เอายังครับ <laughs> อ๋อตัวนี้คือตัวควบคุม อันนี้ปล่อยยาแล้วยังครับ
ยังครับ
อ๋อ
จะไปจุดสตาร์ทจุดที่ยาหมดปลายนานู้น
อ๋อ อ๋อคือมันจะเราจะรู้เลยใช่ไหมว่ามันหมดตรงไหน อ๋อ ขออนุญาตดูนะครับ อันนี้ควบคุม นี้ใช้โปรแกรม เหมือนต่อจากโทรศัพท์ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
รัศมีมันกี่หมายถึงรัศมีการพ่นเนี่ยกี่เมตรเนี่ยครับ
ไอ้ตัวนี้อยู่ที่5 เมตร
5 เมตร
ครับ
คิดว่าประหยัดยากว่าไหมเนี่ย
เท่าเดิม
เท่าเดิม
คือชาวนาใช้เท่าไหร่ก็เท่าเดิม เราแต่ว่าน้ำคือมันไปเร็วกว่าคน
เร็วกว่าครับ
ก็เลยน้ำก็เลยต้องใช้น้อยกว่า
น้อยกว่า
ครับ
แล้วมันละเอียดนะมันเป็นฝอย
ครับ ครับ
มาแล้ว
แล้วมันเสมอกัน
เสมอครับ
มันก็เถียน
แต่ผมคงไม่มีปัญญาแน่300,000 กว่า
ใช่ต้นไม้ตัว
หมายความว่าพอถึงรอบแล้วมันก็จะกลับให้เราเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วคือ5 เมตรต่อไปมันก็จะขยับให้เราเลย
ใช่ครับ
อ๋อ